ในทุกวิกฤตมีโอกาสเรามักได้ยินคำพูดแบบนี้เสมอสำหรับประเทศไทยก็เช่นกันเวลานี้สถานการณ์การเมืองไทยถึงจะพูดได้ไม่เต็มปากว่าอยู่ในขั้นวิกฤตแต่ก็ไม่ได้อยู่ในช่วงจังหวะเวลาที่ราบรื่นนักเพราะหากฝ่ายประชาธิปไตยไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้คงตอบคำถามนักลงทุนต่างชาติได้ยากแต่ก็ใช่ว่านักลงทุนต่างชาติจะไม่เข้าใจประเทศไทยไปทั้งหมดโดยนายเกรียงไกร เธียรนุกุลประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอท.เปิดเผยสำนักข่าว ไอเอ็นเอ็น ว่าเป็นปกติที่ในช่วงการเลือกตั้งหรือการเปลี่ยนรัฐบาลใหม่การลงทุนจะชะลอตัวโดยเฉพาะการลงทุนจากต่างประเทศเพราะจะรอดูว่าใครจะเป็นรัฐบาลใหม่และนโยบายจะสอดคล้องกับแผนการลงทุนที่มีอยู่หรือไม่แต่หากมีระยะเวลาในการจัดตั้งรัฐบาลชัดเจนก็ไม่มีผลต่อการตัดสินใจมากนักโดยเฉพาะกับนักลงทุนไทยและนักลงทุนเดิมที่ลงทุนอยู่ในประเทศเวลานี้ยังไม่พบมีการย้ายฐานการลงทุนหนีโดยเฉพาะกับนักลงทุนอันดับหนึ่งคือญี่ปุ่นมีความมั่นคงในการลงทุนสูงมากแต่หากระยะเวลาในการจัดตั้งรัฐบาลของไทยไม่ชัดเจนอาจมีผลต่อการตัดสินใจลงทุนใหม่เพราะส่วนใหญ่มีการวางแผนการลงทุนไว้แล้วการจะขยับหรือเลื่อนระยะเวลาการลงทุนเป็นไปได้ค่อนข้างยากและถ้าประเทศไทยไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ตามระยะเวลาที่กำหนดในเดือนสิงหาคมอาจจะทำให้ประเทศเสียโอกาสในส่วนนี้และหากไม่มีการลงทุนใหม่ปัญหาที่ตามมาจะกระทบกับหลายส่วนในภาคเศรษฐกิจทั้งการจ้างงานการซื้อที่ดินการก่อสร้างเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจจะหายไป อย่างไรก็ตามมีรายงานว่ามีหลายประเทศพร้อมที่จะฉวยจังหวะเวลานี้เข้ามาลงทุนในประเทศไทยหากมีนักลงทุนจากบางประเทศย้ายออกเพราะจะทำให้คู่แข่งในการลงทุนน้อยลงแต่หากเกิดความวุ่นวายจากการชุมนุมทางการเมืองจะกระทบต่อภาพลักษณ์และความมั่นคงซึ่งจะมีผลต่อการตัดสินใจเดินทางท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวต่างชาติซึ่งในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้เป็นช่วงไฮซีซั่นคาดหวังว่าจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าประเทศไทยไม่ต่ำกว่าเดือนละ2ล้านคนและตลอดทั้งปีจะมีจำนวนนักท่องเที่ยวแตะ30ล้านคนทำให้เม็ดเงินหมุนเวียนช่วยพยุงเศรษฐกิจและสร้างรายได้ให้กับท้องถิ่นแต่หากสถานการณ์ทางการเมืองเกิดความวุ่นวายจะมีผลกระทบต่อการท่องเที่ยวแน่นอนว่าเม็ดเงินในส่วนนี้จะหายไปทันทีและจะทำให้เศรษฐกิจของประเทศในปีนี้ขยายตัวต่ำลงอาจเติบโตได้ไม่ถึง3%ด้านนายสแตนลีย์คังที่ปรึกษาอาวุโสหอการค้าร่วมต่างประเทศในประเทศไทยเปิดเผยว่าในมุมมองของนักลงทุนต่างชาติเวลานี้หวังเพียงอย่างเดียวคืออยากให้ไทยมีรัฐบาลใหม่เร็วที่สุดอย่างช้าไม่เกินเดือนสิงหาคมหากลากยาวออกไปจะส่งผลต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติโดยเฉพาะการลงทุนใหม่ๆจะขาดการพิจารณาเพราะรัฐบาลรักษาการไม่สามารถอนุมัติได้ นอกจากนี้ยังส่งผลกระทบกับหนี้สินของภาคเอกชนที่รอความชัดเจนจากนโยบายด้านการเงิน แต่โดยส่วนตัวยังเชื่อว่าทุกอย่างจะจบได้ด้วยการเจรจา แม้ว่าพรรคที่ได้อันดับหนึ่งจะไม่ได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแล้ว แต่ก็ยังมีพรรคลำดับที่2อยู่ ไม่ว่าใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีก็ยินดีจะร่วมงานด้วย การเมืองเวลานี้ใครจะจับมือใคร ใครจะปล่อยมือกันก็ได้ ขอแค่มีคำตอบให้กับประชาชน ไม่อยากให้ประเทศถึงทางตัน เพราะเศรษฐกิจจะเกิดสูญญากาศไม่ได้